ยอมเสียทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้ค่ะ เสียบ้าน เสียรถ เสียเงินนะคะ พ่อโสเนี่ยเล่าตอนหย่ากับแม่แตงโมค่ะ ยอมแลกทุกอย่างจริงๆค่ะ เพื่อผู้หญิงคนเดียวให้ลูกสาวให้ได้ลูกสาวมาเลี้ยงนะคะ ต้องบอกว่าจากกรณีที่แม่แตงโมค่ะ ถูกโจมตีอย่างหนักนะคะ หลังจากมีการออกรายการโหนกระแส ซึ่งในรายการค่ะแม่เนี่ยพูดถึงประเด็นที่ว่าตอนนี้เนี่ยแม่เองก็เป็นผู้จัดการมรดกของแตงโมนะ ยกโทษให้ไฮโซปอ เพราะว่าขอโทษแม่แบบจริงใจสม่ำเสมอ พร้อมกับมีการบอกว่าจะมีการให้เงินเยียวยาแม่ด้วย 30 กว่าล้านค่ะ ส่วนเรื่องของเงินประกัน 1 ล้านบาทแตงโมมีการให้ลูกสาวกติกนะคะ แม่บอกว่าขอดูอีกที แม่เนี่ยจะเป็นคนจัดการตรงนี้เอง ให้อภัยปอแล้วก็โรเบิร์ตเนี่ย 100% ส่วนฮิปโปเนี่ยให้อภัย 50 แอนนาเนี่ยขอดูก่อนอยู่นิ่งๆไปก่อน แล้วก็ไม่ให้อภัยกระติกนะคะ ทางนี้ค่ะโลกโซเชียลเนี่ยก็มีการแห่แชร์คำสัมภาษณ์ของพ่อโสหรือว่าพ่อโสพลเนี่ยนะคะคุณพ่อสุดที่รักของสาวแตงโมภัทรธิดาหรือว่าแตงโมนิดาค่ะ ครั้งที่คุณพ่อเนี่ยยังมีชีวิต แล้วก็เคยออกมาเล่าเรื่องราว ให้กับทางยูนิโคนะคะฟังแล้วก็โดยมีการพูดถึง เรื่องของการหย่าร้างกับคุณแม่แตงโมด้วย พร้อมบอกว่าแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้ลูกมานะคะพ่อโสเล่าว่าเสียเงินเสียบ้านเสียรถเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนเดียวก็คือแตงโมนะคะ วันที่หย่ากับแม่เขาเนี่ยเรื่องทรัพย์สินมาคุยกัน ขอให้ได้ผู้หญิงคนนี้มาจะแลกด้วยอะไรยอมหมดเลย นิสัยเราเนี่ยลูกคนจีนไม่เคยทำงาน ต้องมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กัน2คน เสื้อผ้าเนี่ยก็ต้องซักเอง อาหารก็ทำเอง เริ่มเข้าครัวทำเองนะคะ เลี้ยงลูกเนี่ยด้วยตัวคนเดียว ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด ทางนี้ค่ะเมื่อถามว่าถ้าเปลี่ยนใจได้จะเปลี่ยนใจไหมพ่อก็บอกทันทีนะบอกว่าไม่เปลี่ยนแน่นอน เพราะว่าลูกเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างของเรานั่นเองค่ะ ลองไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะ
เสียรถ เสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนเดียว วันที่ หย่ากับคุณแม่เขา เรื่องทรัพย์สินเนี่ยมาคุยกัน ขอให้ได้ผู้หญิงคนนี้มา จะแลกด้วยอะไรยอมหมด โดยวิสัยที่เราเป็นลูกคนจีนไม่เคยทำงานบ้าน แล้วเราต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันสองคน เสื้อผ้าเราก็ต้องเอามาซักเอง อาหารการกินเราก็ต้องมาเริ่มเข้าครัวทำเอง การเลี้ยงลูก ด้วยตัวคนเดียวเนี่ย มันไม่ได้สมบูรณ์แบบไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะ ตอบได้เลยว่าไม่เปลี่ยน เพราะว่า ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของเรา
เนี่ยค่ะก็อย่างที่คุณพ่อพูดเลยค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม